บายดีเอซีเพื่อนเพื่อนทุกคนนอ้อยที่เคกลับมาแต่ทำงานแล้วเนาะแต่มื้อนี้เนาะสิมาจะรีวิวให้เบิ่งว่ามีน้องสาวโทรไปบอกว่าเอ้ยว่าเฮ้าซื้อส,สัดน้ำมาให้เจ้าแล้วมันปินอย่างเลยมันแม่นพี่สังสัดน้ำเมาเฮือนเลยเนาะมาเฮือนแล้วเนาะสีพา เพื่อนเพื่อนทุกคนขึ้นไปเข้าไปเบึ่งว่าน้องสาวซื้อสั์น้ำแม่นย่างสัต์น้ำลาะมันก็มีหลายอยางเนาะมีปูปลากุ้งเมี้ยเนาะเอี้ยนโอ๊ยหลายเนาะหลายห,ายหอยอาจจะแมนน่นเนาะว่าสัดน้ำไหลยอยู่ใสลหลเข้ามาห้องในเฮือนอะไพี่น้อง เข้ามาฮอตเือน,น,นแล้วแล้วก็ขึ้นเอาวางไว้สิใดเนาะเข้ามาฮอนในแล้วน้อยที่เคก็มาแต่ทํางานหากหหงฮอดเงินได้ยงินน้องโทรมาบอกว่าเอ้ยเฮาซื้อสั์น้ําขึ้นไปไว้ให้เจ้าอยู่ดึงเงินนัเ้ออยู่เงินครัวเด้อ,อ,ว,ดอว่ามามามาเบิ่งนํากันพี่น้องมาเบิ่งนํากันว่ามันเป็นพี่สังมันแมนพี่สังมาฮอดเือน,นแล้วกะได้ยินเสียงโทรศัพท์ดังเนาะ มันอยู่ใสอาจจะเม่นป่านี่กรือ่ายักษ์เนาะมีป่าสองตัวพี่น้องตะเอ๋อาจจะเมนป่าสองตัวนี่แหละว้าวป่าตัวขึ้นตัวใหญ่แท้เือตัวใหญ่แท้พี่น้องอันนี้แหละอาจจะเม่นน้องสาวท่วมหาว่าเปลี่ยนซัดน้ำเฮาซื้อไว้ให้วาดสันเนาะ เจ้าจะคิดนใดจัดการรถเดอ้อวาสันอ้ตัวนี้ก็ใหญ่ปะโทเนาะใหญ่ปะโทเนาะประมาณโลป่ายตัวนี้เป็นป่าอีสังท้องเหลืองๆเนาะอาจจะเป็นป่าปากเนาะสโอกันให้เรียบร้อยจังมินซาจบจางป็นซาด,ดีเทเทนออ้ยานกลางปักคอเอื้อยกันให้เรียบร้อยเส้นอใ,ใดกินพี่น้อง เอาเข้ามาเข้าเบิ้งน้ากันว่ามันเป็นป่าน้ําของอันนี้ป่านยังสดๆอยู่เนาะโอ๊ยกําเลยพี่น้อยก็ไดล้ป่ายัางสดๆอยู่ยังแดงอยู่พี่น้องหากะคั่วใหม,หมนะ่ๆเนาะหากะคม่ไใหม,หมนะ่ๆเนาะยังใส่สูตรเด้อเด้อเระบัได้ให้เบิง้งเด้อบัวให้เบิ้งมือกองเด้อกาอันนี้เซวซีเฮ็ดยังกินเข่ากับพวกว่าเฮ็ดยังกินเนาะโอ้ยม้ามาลุ้นน้ากันว่าเฮ็ดยังกินบานนี้พี่น้องมันจะได้กินบัเมืเอเนี่ สำหรับน้อยคนเดียวในพื้นท้องมันีนก็นกินเบิดแล้วกินโบอีโบเบิดแล้วเนาะกินโบเบิดแล้วมันตัวใหญ่โลปายนี่แหละประมาณโลปายนักนักนักประมาณโลบายเนาะอันนี้คือซัดน้ําที่น้องสาวซื้อมาให้เพื่อนว่าซัดน้ําก็แม่นควมอยู่เดิกับเพิ่นบบได้บอกว่ามันตายหรือว่ายังพันได้ตายยังมีชีวิตบบหรือว่ายังบูมีซีวิตก็ยังบูฮูหาก็มาเห็นนํากันแล้วพี่น้องเนาะว้าวนาะ เพื่อนกันมาให้เรียกเรียบร้อยอันนี้เสิเฮ็ดกินยังได้ปาเนาะปลาป้าง่าย่ปลาป้าง่ายปลาน้ำาคอกเสิเฮ็ดยังกินเนาะคันปีงก,กับบมเมิดคันก้อยกับบุมเมิดสิกินแต่พื้นท้องมันนี่แหละคนเดียวเด้กนะเอาตัวนี้จากมือจากสีเมิดตัวนี้อีกเด้จากมือจางสีเมิดอ่ะกินแต่หัวมันเนาะกินต่หัวมันเอากับพื้นท้องว่าสั้นพี่น้อง หายยากมาเด้อมาเด้อสิก้อยสุก,กินมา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 อันนี้คือซัดน้ําของน้องสาวที่ซื้อมาสะพายเออยเนาะอันนี้คือซัดน้ําพี่น้องมาเห็นซัดน้ําแล้วก็บู๊หัวาี่เห็ดจังได้กินมันโตใหญ่โพดมันโตใหญ่โพดพี่น้องปิ้งกะจามเดือนก็บเบิดเนาะนอนมื่อตามมงกมกอยู่่นนาะก็คือซัดน้ําพี่น้องปองไปนะ เอาแนวแดก็สร้างเนาะคลิปนี้น้อยขอโชว์ไว้ตัวนี้ก่อนอันนี้คือรีวิวเนาะรีวิวของสไปนงสาวว่าเป็นสัตว์น้ำก็คือสัตว์น้ำอีลีคลิปนี้ค่ะพิดพลาดประกันรายน้อยขออภัยเดอ้อทุกทท่านขอโทษขอไปละลาย,ลลายคลิปนี้ก็โชว์ไว้ตัวนี้ก่อนคลิปหน้าเขาจะมาพาพี่น้องเข้ามาบึ่งคลิปของน้อยต่อไปว่าซิมีอย่างเนาะเข้ามาแล้วส่วยกดไลค์คกดเซ์กติดตามให้น้อยในเดอ้อ บายบายกับบุมีอยังคือพามาบึงสัตว์น้ำสองตัวที่น่ารักนี่เลยเนาะ